สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูต้มยำไก่เด้อจ้ะ ช่วงนี้มีกะเพราหลาย ก็เลยอยากจะกินเมนูต้มยำไก่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเด้อจ้ะ เครื่องปรุงมีอิหยังแหน่ อย่างแรก อันนี้ไก่ ปริมาณไก่ก็ตามความชอบของเราเด้อจ้ะ ถ้ามีไก่บ้านจะดีหลาย อันนี้ไก่พันธุ์น่องไก่ ข้อยใส่น่องไก่มื้อนี้ เครื่องปรุงอย่างอื่นก็จะมี อันนี้หอมแดง ตะไคร้หัวข่า ใบมะกรูด อันนี้พริกแดงเอาไว้โรยหน้าเพื่อความสวยงาม หัวข่านี่เป็นข่าแห้งที่ข้อยตากแห้งมาจากเมืองไทย แต่ว่าเวลาเราเอาใส่ในอั่นแกงแล้วนางก็จะฟื้นคืนมาเป็นข่าสดคือเก่า พริกแดงตำพอหยาบๆ ปริมาณก็ตามความชอบที่ว่าเผ็ดน้อยเผ็ดหลายเด้อจ้ะ มะนาว แล้วแต่เรามักเปรี้ยวส่ำใดก็ใส่ลงไปตามใจชอบ มะเขือเทศ แล้วที่ขาดบ่ได้เด้อจ้ะ กะเพรา กะเพราเพิ่งเก็บมาใหม่ๆเลยจ้ะหอมหอมสดๆจากต้นเลย ใส่จักถ้วยใหญ่ๆเลยมีเยอะ มีหลายใส่หลายเนาะจ้า เครื่องปรุงอย่างอื่นก็มี ชูรส รสดี เกลือ มีแค่นี้ละจ้า บ่ใส่หยังหลายดอก ก็บ่ใส่น้ำปลาเด้อมื้อนี้ ใส่แต่เกลือจ้า เป็นเมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆอีกแล้ว แต่ว่าแซ่บเด้อจ้า เฮ็ดเมนูนี่ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือเฮ็ดเลยเด้อ หลังจากหม้อต้มยำเดือดแล้วเด้อจ้ะ เราก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยนี่ ตะไคร้หัวข่าใบมะกรูด แล้วก็พริกสดด้วยจ้ะ ใส่ลงไปเลย หอมแดง หอมแดง ใส่ลงไปเลย ใส่เครื่องแน่นๆเลยจะได้แซ่บๆ เดี๋ยวรอนางเดือดแป๊บ นางเดือดมันจะใส่ไก่ลงไปเลย เครื่องหลายๆ เครื่องหลายจังแซ่บเนาะ ถ้าเป็นหอมแดงแบบที่ว่าหอมแดงของไทยเฮาแฮ่งแต่ยีแซ่บ อันนี้เป็นหอมแดงฝรั่งหอมแขก อยู่นี่หอมแดงไทยบ่มีก็เลยต้องใส่หอมแขก แต่ว่าแซ่บคือกันเด้อจ้ะ รอนางเดือดจ้ะ ปิดฝาไว้น้ำซุปให้เดือดถ้าปิดฝาเดือดเร็วๆเด้ รอแป๊บ ตอนนี้หม้อเดือดแล้วเด้อจ้า ใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะ เนื้อไก่ หัวข่ากับใบตะไคร้เกิดมาหล่นลงอย่างนี้นี่ ใส่ไก่ลงไปเลย ถ้าเรามีเครื่องใน ไก่ก็ใส่นำกันเด้อจ้ะจะได้แซ่บ อันนี้ข้อยมีแต่เนื้อไก่ข้อยก็เลยใส่แต่เนื้อไก่ มีไก่ใส่แต่ไก่ถ้ามีอั่นกึ๋นไก่ตับไก่แบบเนี้ยใส่ลงไปเพิ่มแฮ่งจะแซ่บ ใส่หลายๆอย่างแฮ่งแซ่บแบบว่าต้มยำเนาะ รอนางเดือดก่อน ปล่อยให้นางเดือดแล้วก็ เกือบสุกพุ่นจ้ะ เราถึงจะมาทำการ ใส่พริกลงไปแล้วก็ปรุงเครื่องเด้อจ้ะ เดี๋ยวไอ้ปิดฝา ปิดฝาอีกรอบ ถ้าปิดฝาเดือดเร็วๆเด้หม้อ นางเดือดโดนเติบเด้อ บัดทีนี้เราสิมาปรุงเครื่องสิมาใส่พริกลงไป ขนาดตอนนี้ยังบ่ได้ใส่พริกลงไปยังหอมหอม หอมมากจ้ะ ตะไคร้หัวข่าใบมะกรูดแล้วก็ข่า สิให้เบิ่งข่าเด้อจ้า นี่เป็นข่าแห้ง นางคืนสภาพเป็นข่าสด เราใส่ในอั่นต้มยำแล้วเป็นข่าสดเลย ง่ายแล้วก็สะดวกสำหรับอั่นคนที่อยู่อั่นต่างแดน ไปบ้านเราซื้อข่าอ่อนมาหั่นแล้วก็ตากแดดแล้วเอามาเมืองนอกมาใช้ ง่ายง่ายจ้ะ เดี๋ยวจะปรุงเครื่องเลยทีนี้ ใส่พริกลงไปเลย ใส่พริกลงไป เสียดายบ่มีเครื่องในเนาะ ถ้ามีอั่นตับมีกึ๋นใส่ในแฮ่งตาแซ่บ ต้มยำ ใส่พริกลงไป เครื่องปรุงตามไปเลย ชูรสด้วยนี่ ใส่ชูรสลงไป แล้วแต่มักเนาะใส่หน่อยใส่หลาย รสดี รสดีใส่ลงไปเลยแซ่บๆ อันนี้เกลือ ส่วนมาก ข้อยเฮ็ดกับข้าวข้อยสิใส่เกลือหลายเด้อจ้ะ ข้อยบ่ค่อยใส่น้ำปลาดอกข้อยสิใส่แต่เกลือส่วนมากนะ เพราะว่ารสชาติจะเข้มข้นกลมกล่อม ดูหน้าตา ใส่พริกลงไปแล้วหน้าตาน่ากินมาก หอมหอม นี่ยังไม่ได้ใส่ใบกะเพราเด้ ถ้าใส่ใบกะเพราเนี่ยยังจะแซ่บ พอจะใส่มะเขือเทศลงไปเลยเด้อ มะเขือเทศ ถ้าเขาบ่มักมะเขือเทศเขาก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ ใส่ลงไปเลยมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป แล้วข่อยก็ใส่น้ำบักนาวเลยเด้ข่อยบ่รออันขั้นตอน สุดท้ายที่ว่าใส่ทีหลังดอก เพราะว่าใส่ได้ก็บ่เห็นขมจักเที่ยเนี่ยน้ำมะนาว น้ำมะนาวก็บีบลงไปใส่แล้วแต่เรามัก เปรี้ยวน้อยเปรี้ยวหลาย บักนาวอันนี้บ่มีเม็ด บ่มีเม็ดเด้อจ้ะอันนี้ ใส่ลงไปเลย อันนี้สามหน่วย แล้วแต่เรามักเนาะเขาจะมักแบบว่าเปรี้ยวๆหรือว่าธรรมดา เปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจ๊าดก็แล้วแต่คนทำ ต้มยำไก่ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อีแซ่บเนาะซดน้ำข้าวเหนียวก็แซ่บคือกันจ้ะ รสจัดจัดรสจัดจ้าน มะนาวสามหน่วยก็ใส่ไปเลยเด้อ เดี๋ยวรอให้นางเดือดดีๆเข้ากันเด้อจ้ะเขาจังจะมาซิมเบิ่งรสชาติ มาซิมเบิ่งรสชาติอะเด้อจ้ะ เดือดนานแล้วชิมเบิ่งก่อน ว่าเป็นจั่งใด สีสันของบะเขือเทศให้ไอ้ต้มยำงามเนาะ อืม แซ่บมากจัดจ้าน รสชาติแซ่บๆเข้มข้น พูดน่ะ สีก็สวยงาม ยีใส่ใบกะเพราลงไปเลยที เพราะว่าสุกแล้ว ดูกะเพราข่อยดูเป็นถ้วยบักใหญ่เลย ใส่หลายๆหอมๆ หลายอีหลีเด้อพวกเจ้าเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ เยอะมาก ไผบ่มักกินก็บ่ต้องใส่ แล้วแต่คนมักเนาะ มักไผมักมัน เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆจ้ะ หอมหลาย แค่นี้ก็เรียบร้อย พอเราใส่กะเพราลงไปแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยเด้อจ้ะ สิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ นี่จ้ะให้เบิ่งหน้าตาใกล้ๆ สีเขียวของใบกะเพรา สีแดงของพริกกับมะเขือเทศ สีสันสวยงามน่ากินเนาะ รสชาติก็แซ่บๆเด้เข้มข้น เป็นเมนูบ้านๆแต่ว่าแซ่บจ้ะ รสชาติกลมกล่อมเด้ จะเป็นกับแกล้มหรือว่าสิเป็นกินกับข้าวก็ได้เด้อจ้ะ หน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าสิถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า